จะมีการไฟเขียวแล้วนะครับขาย F-16 ให้แก่กัมพูชา แต่เมื่อบัตรนั้นมันมาท่านผู้ชมครับเราเองเนี่ยก็คงไม่ได้ใช้เครื่องบิน F-16 อีกแล้วครับเราก็คงต้องหันไปกิฟเพนแล้ว เราก็จะมีรูปแบบการรบในรูปแบบของเราครับส่วนกัมพูชาเขาจะซื้อ ก็ให้เขาซื้อไปนะฮะเราเองก็คงไม่ได้เดือดร้อนแล้วนะฮะคือทรัมป์เนี่ยเรามองว่าถ้าหากว่ายังเป็นประธานาธิบดีอยู่นะสมัยหน้ากันแล้วกัน ยังไงครับ F-16 เนี่ย เขาก็อยากขายให้กัมพูชาก็เหตุผลหนึ่งก็คือว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็อยากติดแบรนด์เหมือนกันนะแบรนด์ USA เนี่ยนะครับก็คือการขายอาวุธเนี่ยไปตามประเทศต่างๆมันเป็นข้อบ่งชี้ว่าตอนเนี้ยเรื่องของความมั่นคงฮะมันไหลมายังประเทศนี้แหละเหมือนกับที่ไทยเนี่ยนะครับก็มีเครื่องบินในค่ายยุโรปเนี่ยนะฮะประจำการอยู่
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวนะฮะสถานการณ์ร้อนแรงนะฮะหลังจากที่ เราและกัมพูชาได้มีการลงนามเรื่องของข้อตกลงสันติภาพ ระหว่างทั้งสองฝ่ายที่ประเทศมาเลเซียนะครับก็เรียกว่าเกิดขึ้นมา2วันแล้ว และณขณะนี้ท่านผู้ชมครับมันก็เกิดเรื่องของเอฟเฟกต์และ สิ่งที่มันตามมา หลังจากข้อตกลงดังกล่าวฮะสันติภาพก็คือสันติภาพก็1ฉบับ แต่ว่าข้อตกลงดังกล่าวท่านผู้ชมฮะมันมีการสอดแทรกนะเรื่องของดีลการค้าที่มาจากระหว่างทั้งสองฝ่าย ก็คือสหรัฐกับไทยก็มีฮะเป็นกระแสข่าวมาแล้ว แล้วก็ในส่วนของสหรัฐกับกัมพูชามันก็มีเหมือนกันฮะเรื่องของข้อตกลงการค้า ทีนี้มันมีเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับ ก็เรียกว่าการทำข้อตกลงการค้าเนี่ยยังไงก็ต้องอเมริกาได้เปรียบฮะก็คือว่ากัมพูชาก็ต้องซื้อของจากสหรัฐ ไทยก็ต้องซื้อของจากสหรัฐ ก็ไล่เรียงกันไป 1 2 3 4 5 ซื้ออะไรก็ตามแต่ทีนี้มันก็จะเกิดคำถามว่าอ้าว กัมพูชาจะได้อะไรจากสหรัฐ และไทย จะได้อะไรกับสหรัฐอเมริกา สิ่งที่เราเห็นได้ก็คือการนำเข้าภาษีฮะท่านผู้ชมเวลานี้ก็บอกว่าทรัมป์เนี่ยให้ 0% เลยฮะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฮะที่กำลังถูกจับจ้องฮะแล้วก็กลายเป็นประเด็นร้อนแรงล่าสุดก็คือว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้เตรียมฮะยกเลิกคำสั่ง ก็คือการห้ามส่งออก การขายอาวุธให้แก่กัมพูชานี่ก็หนึ่งเรื่องนะเรื่องที่สองฮะทรัมป์ก็บอกว่า สหรัฐกับกัมพูชาเนี่ยควรจะมีการหวนกลับคืนมาฮะเชื่อมความสัมพันธ์ด้านการทหารนั่นก็คือการมาซ้อมรบกันระหว่างทั้งสองชาติ ประเด็นดังกล่าวนั้นก็มาจากกรณีที่เว็บไซต์คณะผู้แทนสหรัฐประจำอาเซียนครับก็ได้มีการเผยผลหารือระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ และทางด้านนายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ก็มีใจความว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และก็ทางด้านของสมเด็จฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้มีโอกาสพบปะกันครั้งแรก ในระดับผู้นำระหว่างอเมริกาและกัมพูชานับตั้งแต่ที่ฮุนมาเน็ตนั้นขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยความมุ่งมั่นของกัมพูชาที่จะทำรงไว้ซึ่งสันติภาพและความมั่นคงอเมริกาก็จะมีการยกเลิกมาตรการการส่งออกอาวุธต่อกัมพูชาท่านผู้ชมครับย้ำนะฮะ ยกเลิกมาตรการห้ามส่งออกอาวุธต่อกัมพูชา ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็เห็นพ้องฮะที่จะมีการรื้อฟื้นการฝึกซ้อม ร่วมกันทางทหารโดยใช้รหัสว่าอังกอร์เซนติเนล ครั้งสุดท้ายครับสองประเทศนี้เคยได้มีการจัดการฝึกการซ้อมรบมาก่อน ในปี 2017 ฮะปีนี้ก็คือปี 2025 ก็เป็นเวลากว่า 8 ปีแล้วฮะที่ความสัมพันธ์ด้านการทหารก็ต้องห่างเหินไป นอกเหนือจากนี้นะฮะสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะมีการเพิ่มจำนวนที่นั่งนะให้แก่นายทหารกัมพูชาที่จะมีการมาเรียนฮะในสถาบันทางทหารของสหรัฐเช่น West Point แล้วก็โรงเรียนการทัพอากาศและสถาบันอื่นๆท่านผู้ชมครับตรงนี้คือเนื้อหาหลักที่ออกมาจากเว็บไซต์คณะผู้แทนสหรัฐประจำอาเซียน เราก็จะมีการเข้ามาขยายความกันท่านผู้ชมฮะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านนะฮะอยากจะจับจ้องเหลือเกินนะในช่วงเวลานี้นั่นก็คืออะไรรู้ไหม เรื่องการซ้อมรบเนี่ยไม่แปลกฮะเพราะว่า สหรัฐกับกัมพูชาเนี่ยเคยได้มีการซ้อมรบมาก่อน แต่ท่านผู้ชมครับ ข้อแรกเนี่ยที่เรามีการพูดถึงกันนะก็คือว่าทรัมป์กับฮุนมาเน็ตนะฮะโอเคละเขาเริ่มก็จะมีดีลการค้าระหว่างกันและกันและเพื่อ ให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ทีนี้เรื่องของการ ปลดล็อกฮะมาตรการการส่งออกอาวุธเนี่ยนะโอ้โหท่านผู้ชมครับข่าวเนี่ยมันเป็นข่าวดีสำหรับชาวกัมพูชา ถึงขนาดที่บ่งบอกว่าโอยเอาแล้วงานนี้ฮะ สงสัยกัมพูชาจะมีเครื่องบินแบบ F-16 ในฝันแล้ว ถ้าดูจากกระแสนะท่านผู้ชมชาวกัมพูชาในช่วงเวลาเนี้ยจริงๆแล้วฮะเขาอยากจะได้ F-16 กับ F-15 เนี่ยมาก มากกว่าเครื่องบินแบบ J-10 ของจีนฮะถ้าวัดกันแล้วนะ คือกระแสเนี่ยมันมีทั้ง F-16 กับก็มี แล้วก็มีทั้ง J-10 ก็มี แต่ว่าชาวกัมพูชาเนี่ยเขาอยากจะได้ F-16 มากกว่า J-10 ก็เนื่องมาจากว่า ในสมัยหนึ่งนะฮะที่จีนเนี่ยอาจจะมีการบริจาคนะฮะหรือว่าขายก็ตามแต่เฮลิคอปเตอร์ฮะให้แก่กัมพูชา ทีนี้ปรากฏว่า นักบินนะฮะก็เลยมีการเอาเฮลิคอปเตอร์ลำเนี่ย มันร่วงอ่ะท่านผู้ชม ก็บอกว่าเอ๊ะน่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือไม่ จนทำให้ชาวกัมพูชาก็รู้สึกว่าแสดงความตังหงิดใจนะว่า คุณภาพฮะของอาวุธที่ผลิตจากจีนเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดฮะท่านผู้ชมพื้นฐานหลักแล้วเนี่ยนะครับกัมพูชานั้นเคยได้มีการส่งนักบินนะครับไปเรียนที่จีน แล้วก็มีการไปฝึกฮะเครื่องบินค่ายจีนเนี่ยตั้งแต่เครื่องบินขั้นต้นนะจนไปถึงเครื่องบินขนาดกลาง ก็เรียกว่าเขามีพื้นฐานแล้วแต่ว่าในขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับ ทางด้านนายฮุนมาเน็ตเนี่ยก็ถือว่าอ้าวอดีตที่ผ่านมาก็ดีกีนะเป็นนักเรียนนายร้อยจบจากเวสต์พอยต์ที่มาจากอเมริกา แล้วการที่อเมริกาเนี่ยนะครับก็มอบเรียกว่าทุนแล้วกันนะฮะให้ทหารกัมพูชาไปศึกษาในสถาบันทางทหารของสหรัฐไม่ว่าจะเป็นเวสต์พอยต์ก็แปลว่า อีกหน่อยนะฮะ คือลูกพี่เนี่ยอย่างฮุนมาเน็ตครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็เรียกว่ามีทักษะด้านนี้มาแล้ว เขาก็ต้องการส่งเสริมเพราะฉะนั้นอาวุธในอนาคตท่านผู้ชมครับมันคงไม่ได้มีเพียงแค่ Made in China เท่านั้น คือฮุนมาเน็ตเนี่ยได้มีการศึกษาแล้วว่าถ้าหากว่ามีการไปซื้อแต่อาวุธจีนพึ่งพาจีนเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับกรณีที่ไทยกับกัมพูชานี่แหละ มีการเข้ามาปะทะกัน ผลสุดท้ายฮะอาวุธบางอย่างเนี่ยนะฮะที่จีนมีการส่งมอบให้ เช่นจรวดหลายลำกล้อง PSL 03 เขมรฮะไม่เคยมีการนำมาใช้เลย อันที่2ฮะก็คือระบบป้องกันภัยอากาศ K14 เขมรก็ไม่เคยมีการนำมาใช้เลยฮะอาวุธ2ตัวเนี่ยเราเรียกว่าเป็นอาวุธหลักนะแล้วก็เป็นตัวใหม่ละที่ กัมพูชาเนี่ยเขาก็เรียกว่าคุยโวมาโดยตลอดว่ายังไงก็ต้องเอามาใช้กับไทยอย่างแน่นอนแต่ว่าตลอด5วันฮะในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาไม่เคยมีการนำมาใช้ เพราะฉะนั้น ฮุนมาเน็ตเนี่ยยังไงที่ก้าวมาเป็นผู้นำแล้วครับเขาก็คงต้องพึ่งพาครับอาวุธที่มาจากทั้งสองฝ่ายทั้งจีนและอเมริกา ก็แปลว่าอีกหน่อยท่านผู้ชมครับ F-16 ฮะ F-15 ที่ชาวกัมพูชาเขาใฝ่ฝันเนี่ยคิดว่ามันไม่เกินความจริงฮะ ก็ดูได้จากเว็บไซต์คณะผู้แทนของสหรัฐอเมริกาท่านผู้ชมครับ นอกเหนือจากไปเรียนที่เวสต์พอยต์แล้วนะนักเรียนทหารบกเนี่ยยังเปิดโอกาสให้ไปเรียนในโรงเรียนการทัพอากาศอีก ซึ่งก็แปลว่า ในอนาคตนะฮะเมื่อความร่วมมือระหว่างกัมพูชาและสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมันเริ่มที่จะมีความสัมพันธ์กันมากขึ้น นักบินท่านผู้ชมครับ ชาวกัมพูชาก็จะไปเรียนฮะ การบินในประเทศสหรัฐก็คงจะต้องมีการขึ้นเครื่องบินขั้นต้น เป็นเครื่องบินฝึกของสหรัฐ และในอนาคตท่านผู้ชมครับ F-16 เนี่ยนะฮะมันไม่ไกลเกินฝัน ถามว่ากัมพูชาเขามีงบประมาณไหมจริงๆแล้วมันมีนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันมาจากสแกมเมอร์ไง ไม่ยากละฮะมันก็ต้องเอาเงินสแกมเมอร์เนี่ยไปฟอกให้มันขาวก่อนเช่นมีการเข้าไปซื้อทองคำก็จบแหละ แล้วก็แปลทองคำขายทองคำเป็นเงินสกุลดอลลาร์ แล้วก็นำเอาสกุลดอลลาร์ไปซื้อเครื่องบินขับไล่ถามว่าทำไมจะซื้อไม่ได้มันก็ซื้อได้ เหมือนที่ชาวกัมพูชาหลายคนฮะเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการรณรงค์ว่า ลงขันกันไหมคนละ5เหรียญ ต่อเดือน ประชาชนชาวกัมพูชาหลายๆคนมาลงขันกัน มาซื้อเครื่องบินขับไล่ จากสหรัฐอเมริกาท่านผู้ชมครับยังจำข่าวนี้กันได้ไหม ซื้อกันสัก6ลำก่อนฮะตรงนั้นเนี่ยเรายอมรับว่ามันเป็นกระแสข่าวปั่น แต่อย่างน้อยที่สุดนะนั่นแหละก็คือความมุ่งมั่นของชาวกัมพูชาที่อยากจะได้เครื่องบินแบบ F-16 ฮะ